โชว์ก่อนค่ะ นี่นะคะ ไอติมค่ะ
เต็ม
ค่ะ ในนั้นมีอะไรบ้างคะ มาช่วย นี่ก็คือที่เสียบโคนไอติมค่ะ นี้เราแปะสติกเกอร์แล้วนะคะ ค่ะ หยิบออกมาเลยลูก ต่อไปคืออะไรคะ อ๋อ นี่คือโคนไอศครีมใช่ไหมคะ แกะเลยค่ะ แกะได้ไหม แกะเลยค่ะ แกะได้ แกะเลยค่ะ อันนี้คืออะไร
เต็ม
นี่คือที่ตักไอศครีม แกะไหนล่ะ โคนนะคะ แกะโคนนะคะ ค่ะ นาวาแกะไอศครีมออกมาเลยค่ะ ค่ะ นี่โคนค่ะ เสียบไว้ตรงไหนคะ
เปิด
เยี่ยมยอดค่ะ เสร็จแล้วเราขาดอะไรคะนาวา
กุ้งกิน
ไอศครีมไปไหนคะ อยู่ในกล่องค่ะ เอาออกมาหรือยัง เทออกมาค่ะ มาช่วย เทออกมาค่ะ หยิบออกมานะวายกออกมาหน่อย โอ้ย โคนร่วงแล้วค่ะ ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมาค่ะ เอามาไว้ตรงข้างหน้าสิคะ นี่มีหลายรสเลย นาวาชอบสีไหนชี้ก่อน นาวาชอบสีไหน โอ้ ชอบสีชมพู แกะ มาช่วย เดี๋ยว วางไว้ดีๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้างล่างนี้นะคะ เดี๋ยวค่ะ ข้างล่างนี้นะคะ ก็จะมีเมนูไอศครีมค่ะ นี่มีหลายเมนูเลยนะคะค่ะ วิธีการตักไอศครีมเลยค่ะ เอารสไหน กดลงไป เอารสไหนคะ เอารสนี้ กดลงไปตรงนี้ เดี๋ยวค่ะ กดลงไปค่ะ กดกึ๊บ เสร็จแล้วก็ ไว้บน อ้าว เอาออกมาทำไมล่ะคะ เสร็จแล้วค่ะ วางไว้ แล้วนาวาต้องกดตรงไหนคะ กดข้างบนด้วยสิ นาวาวางไว้สิลูก กดได้ลูก กด อ้าว กด นี่ค่ะ ได้ไอศครีมรสที่นาวาชอบแล้วค่ะ กินเล่นๆค่ะ อุ้ย ติมหกเลย ค่ะ เราเปลี่ยนรสมั่ง ซ้อนได้หลายลูกนะลูก เอาที่ตักไอศครีมก่อน เอาออกมาไอศครีมออกมาได้ตักได้ง่ายๆ ไอศครีมออกจากกล่องเลย จะได้ตักกันได้ง่ายๆ จะเอารสไหน สีไหน นี่รสอะไรเนี่ย มะนาว มะนาวมีรสยังไงลูก
นี่
เปรี้ยว เปรี้ยวไหม เปรี้ยว
กิน
อ่ะเดี๋ยวค่ะ ใช้ที่ตักสิลูก นี่ที่ตักไอศครีมนี่ค่ะ ตักเลยค่ะ เอาสีไหนคะ ตักเลย ตักไงคะ กดลงไปค่ะ กดลงไปค่ะ ไม่ใช่ค่ะ กดที่ไอศครีมไง กดกุ้ง ได้แล้วค่ะ เอาวางไว้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว วางให้ตรง กดตรงนี้ลูก กดตรงนี้ค่ะ กดกึก อ้าว อ้าว กดไหมกึก ได้แล้วค่ะ เอาอีกก้อนหนึ่ง เดี๋ยวก่อน เอาอีกก้อนหนึ่ง เอาสีอะไรอีก สีพู กด กึก อ้าว มาม่าช่วย ซ้อนไว้ข้างบน จับไว้ค่ะ จับไว้ กดกึก ต้องกดนี้ค้างไว้นะคะ อ้าว พิมพ์6เลย นี่ ได้2ก้อนแล้วค่ะ อร่อยไหมคะ
เ
ค่ะ ขอรีวิวแค่นี้นะคะ นาวาบ๊ายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวนาวาขอเล่นก่อนนะคะ
ผม
ครับผมเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บหน่อย ปิ๊งปิ๊ง สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ
ผม
กับไอศครีมทาวเวอร์ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ค่ะ
ค่อยๆวางลูก กดค้างไว้เลยค่ะ กดค้างไว้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ กดค้างไว้ ฟุ้ง โอ้
จริงค่ะ
นี่รสอะไรคะ
ดีหวาน
นี่รสส้ม โอ้ อร่อยไหมคะ กินเล่นๆสิคะ แม่อยากกินจริงน้ำลายยืดเชียว อยากกินเหรอคะ แล้วไม่นอนเหรอคะ ไม่นอน
กูกินค่ะ อืม
กินปลอมๆสิคะ inner ไปแล้วค่ะคุณลูกค่ะ มันเหมือนจริงไปนะคะ
มาเต็น
เออ เหมือนจริง
มาเต็น มาเต็นมาเต็นมาเต็น
นี่มีหลายรสเลยเอารสไหนอีกคะ
สไหน
นี่ไง นี่มีหลายรสเลย มีรสช็อกโกแลตชิพด้วย มีรสอะไรเนี่ย rum raisin นี่รสอะไรเนี่ย สตรอเบอรี่ fudge เหรอ วานิลา และอันนั้นอะไรอะสีเดียวกันเลย อันนี้กะทิมั้ง โอ้นี่ ก็ไม่มีอะไรบอกนะคะ มีแต่เมนู นาวาจ๋าหม่าม้าอยากได้รสเนี้ย ทำให้หม่าม้าหน่อย เอารสสีนี้ มาช่วยมาช่วย ใส่แล้ว แล้วนาวากดเดี๋ยวที่เอามาครอบที่ไอติมเอาครอบโคนก่อนเอามาครอบที่โคนเอาโคนมาติ ครอบไว้ แล้วนาวากดเลย อ้าวแล้วกดค้างไว้สิ เอาใหม่แล้วนาวากดกึกก็มาเอาไอติมออก อ้าว <laughs> นาวานี่มาม่าเอารถนี้อยู่ไหนหยิบให้มาม่าหน่อยสีเนี้ยอยู่ไหน หยิบมาหยิบไอติมมามาเอาสีนี้หยิบไอติมมา หยิบไอติมดิไอติมก้อนไหนสีเนี้ย
นี่
ไม่ใช่เอาสีนี้ก้อนไหน
เด็ก
แกะไม่ได้มันไม่ใช่สติกเกอร์มันไม่ใช่สติกเกอร์เนี่ยไอติมก้อนไหนหยิบมา อันนี้ป่ะเหมือนไหม เหมือนกันไหม มั่วเลย
โอ๊ย หาย
อะไรหายคะ
ช้อน
เขาไม่มีช้อนให้ลูกนี่ไงมีแต่ที่ตักไอติมเขาไม่ได้มีช้อนที่ตักไอติมกินนะลูก
เด็ก
ว่าชอบสีไหนคะ
อะไรอุ
โอ้คุณลูกค้าค่ะขอรสนี้หน่อยค่ะมีไหม อยู่ไหนหยิบมาให้มาม่าหน่อยหยิบไอติมสิคะไอติมค่ะ
เด็กอ่ะ
อันไหนคะ ถูกต้องค่ะ ใส่โคนด้วยค่ะคุณลูกค้าเอ้ยคุณแม่ค้าค่ะใส่โคนให้หน่อยค่ะ
ผม
อุ้ย ครับผมอะไรล่ะต้องค่ะสิ
ค่ะ
ใส่ให้มาม่าหน่อยค่ะกดลงไป เรียบร้อยค่ะ
จับ
เดี๋ยวช่วยไหมคะนี่ไงมันมีที่เสียบอยู่เนี่ยอ้าว เอาวางให้มาม่าเลยก็ได้ค่ะ
ดีค่ะ
มาเร็ว
ไม่ค่ะ
ค่ะได้แล้วเหรอคะไม่เอาเท้าค่ะ ค่ะกดใส่เลยค่ะ กดเลยค่ะฟิงอ้าวกี่บาทคะ
เจ็บ
ของมาม่าของมาม่า มาม่าจ่ายตังค์นะ จ่ายตังค์หมดแล้วค่ะอร่อยจังเลยคืนค่ะ มาม่าจ่ายตังค์ค่ะรับตังค์หน่อยค่ะแบมือแบมือ มาจ่ายตังค์นะ เก็บตังค์ไว้ เสียบไว้สิคะเสียบไว้ ไม่ใช่เสียบไว้ เอ้ยเอ้ยนาวาเอารสไหนนาวาไอติมรสไหนมันไม่ใช่ส้มตำนะลูก ไปเอาไอติมมานาวากินไอติมรสไหนคะนี่ช้อนอยู่นี่ค่ะ นาวากินไอติมรสไหนคะ วากินรสส้ม <laughs> ไอติมหกเลย
เลย
แล้วก็คว่ำก่อนสิคะ คว่ำที่โคนก่อน แล้วกดกดกดไม่ไม่ไม่นะว่าต้องกดค้างเอาไว้ลูก กดค้างแล้วเอาออก วาย
ไม่เลย
กด กึกแล้วยกนี้ออก อ้าว อามาขอโทษ ว้าว น่ากินจังเลยขอได้ไหมอ่ะ อ๋อ มันเหมือนจริงไปลูก
อร่อย
อร่อยล่ะคะ นี่รสอะไร อุ้ย
อะไรแล้ว
รสส้ม
อะไร
ค่อยๆ ใจเย็นๆ นาวา ใจเย็นๆสิลูก อ่ะ ค่อยๆใส่นาวาทำได้ลูก เดี๋ยวมาม่าเอาให้ เดี๋ยวมาม่าเอาให้ เดี๋ยวตกเตียง
ลายเทจิน
ใจเย็นๆสิลูก ค่อยๆ ไม่เป็นไรลูก ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ อ่ะ เอาสีอะไร เอาไอติมรสไหนนะ เอาก้อนไหนดี สกู๊ปไหนดี โอ้ย แม่ค้ากินไอติมจนเลอเลยเหรอจ๊ะ เอาก้อนนี้เหรอคะ ใส่ไว้ค่ะ กดเลยค่ะ เดี๋ยวสิค่อยๆ อ่ะ กด อ่ะ กดนะว่ากด เอาขึ้น เอาใหม่ เอาใหม่
อะไรอ่ะ
ได้แล้ว เอา แม่ค้าใจเย็นๆสิ เข้าไว้ โอ้ย กินเหมือนจริงไปค่ะ
อร่อย
อร่อยเหรอ โอ้โอ้โอ้บอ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 
อร่อย
อร่อยชอบไหมคะ
จะเต็มเดือนละละ
ขอกินมั่งสิ
อร่อย
อุ้ย ติมหายไปไหนเนี่ย นาวา มาม่าเอาสีชมพูอ่ะ เอาสีชมพูค่ะ อยู่ไหนสีชมพูอ่ะ
ไม่
ไอติมไหนอยู่ไหน ไม่ใช่มาม่าเอาสีชมพู นี่มาม่าเอาสีนี้ เอาอันนี้ ไม่ใช่มาม่าเอาสีชมพูนะ อยู่ไหนชมพูอ่ะนะไม่ใช่นะมันสีอะไร นี่มาม่าเอาสีชมพูนี้ เอาชมพูอันนี้ อยู่ไหนชมพูไหนไอติมอ่ะ
นี่
หยิบมาสิ
ค่ะ
อ้าวแล้วของมาม่าล่ะมาม่าเอาสีชมพูใส่ให้มาม่าหน่อย ใส่สีชมพูให้หน่อย
โอ้ยเดียวได้แล้ว
โอ้มาม่าไม่ได้กินเลย <laughs> กินมั่งสิ แบ่งเกามั่งสิไอติมหกแล้ว <laughs> ใครทำ มาม่าเอาสีเนี้ยมาม่าสีชมพูอ่ะเอาให้มาม่าหน่อยชมพูไม่มาม่าสีชมพูอย่างเดียว อ่า มา ขอกินหน่อยค่ะ thank you รสสตรอเบอรี่ อ่ะจ่ายตังค่ะโอ้โอ้หนูไม่ต้องกินขนาดนั้นสิลูกจ่ายตังหน่อยจ่ายตัง นาวาก็ต้องบอกขอบคุณค่ะ
ค่ะ ผม
ครับผมมีแล้ว
ลากินได้
กินมั่งให้คิตตี้กินมั่งสิ หกแล้วไอติมหาย บ๊ายบายค่ะ
บาย บาย
โอ้ย กินไกลๆอุ้ยติมหาย
นี่